Elephant Studio ภูมิใจเสนอ
นี่เจ้าสาวเองค่ะ ตัวจริงสวยนะคะ วู้
เมื่อสักครู่น้องฝ้าย ส่วนผมเจ้าบ่าว ชื่อเบียร์ครับ สาวร้านแว่นตัวร้ายกับนายมนุษย์การไฟฟ้าเจียมเจียม ให้เสียงภาษาไทยโดยคชสารทีม ย้อนไปเมื่อตอนเด็กๆ นี่ผมเองครับ และนี่ก็คือน้องฝ้ายในวัยที่ยังเป็นสาวน้อยน่ารัก เธอคนนี้ผู้จะมาเป็นภรรยาของผมในอนาคต ดูจากการจับไมค์แล้วเธอน่าจะเป็นคนชอบร้องรำทำเพลง เต้นเพลงแดนซ์มันๆอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมมีภาพตอนเธอสนุกกับเพื่อนๆให้ชมครับ
วู้ วู้ วู้
ข้ามมาอีกช่วงเวลาหนึ่ง ผมเองครับเบียร์ไม่ใช่พลพลนะต้องดูให้ดี ผมไม่เล่าที่มาที่ไปให้มันยาวมากหรอก แต่ผมพูดได้คำเดียวว่าผมมีแฟนสวย
คนอะไรหล่อเป็นบ้าเลย เซลฟี่ด้วยสิ
ผมแค่อยากร้อยเรียงเรื่องราวภาพความประทับใจให้ทุกๆคนได้ชม พร้อมกับคำพูดที่อยากสื่อผ่านว่า ผมรักน้องฝ้ายมากแค่ไหน ในวันที่เหนื่อยล้า รู้ไหมว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรผมหลายๆอย่างทำให้ผมมีกำลังใจ ทำให้หัวใจผมเบิกบาน ทำให้รู้ว่าอีกไม่นาน ผมจะมีเมียแล้ว
ใช่จ้ะ การมีเมียจะทำให้พี่เบียร์ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์ ไม่เชื่อถามเพื่อนฝ้ายดูสิ
ใช่ค่ะ การมีภรรยาจะทำให้พี่เบียร์ได้ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์
ผมรู้ว่าลูกผู้ชายควรมีเป้าหมาย ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ มีงานทำที่ดี สิ่งสำคัญก็คือทดแทนพระคุณท่าน และก้าวต่อไปในชีวิตของผมก็คือ ผมจะแต่งงานครับ ดังนั้นเมื่อแต่งงานผมควรจะฟิตซ้อมร่างกาย ย่อ
โอ้พี่เบียร์เปิดบอลมาแล้ว
สกัดซะเลย โย่เฮ้ยแทงทะลุช่องเลยนี่วะ ฮึบ พี่เก๋รับบอลไปด้วย
ขอบใจเบียร์ เดี๋ยวพี่แทงทะลุช่องต่อเอง
เฮ้ยย่า
ลูกยิงมังกรทะยานฟ้า
ยิงแรงไปแล้วแคม
โทษทีเบียร์
ผมต้องสู้หน่อย เดี๋ยวถึงวันแต่งงานเขาจะหาว่าผมไม่ฟิต ส่วนน้องฝ้ายจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เรื่องออกกำลังกายตอนไหนก็ได้ จะอ้วนหรือผอม คนมันจะรักก็ต้องรักไม่เป็นอื่นใด
<laughs> จากวันนั้นจนวันนี้ ทุกนาทีมีความหมาย จะใกล้ชิดเคียงข้างกาย และหัวใจอยู่ทุกครั้ง ผ่านหนาวร้อนและลมฝน สุขทุกทนฉันจะรักเธอจริงจัง จะดูแลเพราะเธอคือความหวัง เป็นกำลังใจทุกครั้งที่ฉันไปทำงาน ฉันจะเก็บคำว่ารักของเธอในมือน้อยๆเก็บสิ่งที่รอคอยในคำหวานๆเก็บสิ่งที่ดีๆไว้ยาวนาน เก็บมันบานไว้ในใจ
ชั่วโมงนี้ต้องยกให้พี่เขาเลย
ชึบ ยืดนิดหนึ่ง
จะแต่งงานแล้วก็มาฟิตออกกำลังกายแบบนี้
อึบ ยืดหน่อย
เขาเรียกว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
จะเติมความฟิต ใกล้แต่งละ
เรื่องฟิตแบบเนี้ยมาถามผมอาจารย์เอได้
ยืดอีกนิด พูดอะไรกันว่าพวกนี้ เบื้องหลังการทำคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทีมฟุตบอลทุกคนครับ ยินดีด้วยครับพี่เบียร์พวกเรามาช่วยดีใจ ไม่ขออะไรมากขอโต๊ะจีนแบบต่อกัน 3 โต๊ะครับพี่
ขอโต๊ะจีนแบบต่อกัน 3 โต๊ะครับพี่
เฮ้ยเสร็จงานสักที ขออิ่มหน่อยแล้วกัน เรื่องฟิตไว้ที่หลัง เรื่องอิ่มไว้อร่อยจริงๆเลยอ่ะแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เจอกันในโอกาสดีครับ